สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ทุกท่าน วันนี้ผม พลเอก เตียเสียหา รัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาและก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดรู้สึกเสียใจมาก รัฐบาลไทยโดยทหารบก ได้สั่งปิดด่านทั้งหมดเลย ทั้งของเขมรนะ ที่อยู่ติด พรมแดนกัมพูชา เขา สั่งปิด หมดละเลงเลยคือหมดเลยอ่ะ แล้วปิดก็ปิดฝ่ายเดียวไม่ยอมแจ้งพวกผมให้ทราบเลยก็เตรียมตัวกันไม่ทันดี คนไปมาหาสู้พวกไปเล่นคาสิโน อะไรก็ ไปไหนไม่ได้เลยปิดด่าน ผมเสียใจมาก ที่รัฐบาลไทยทำอย่างนี้ ปิดยังไงก็ฝ่ายเดียวมันปรับผมยอมพองไม่บอกผมด้วย และรู้ไหมว่าการที่ท่านปิดด่านนี่ มันสร้างความเดือดร้อน ให้พวกผมขนาดไหน อีเรื่องแค่นี้ก็ปิดเนาะ มันเดือดร้อนไปหมดเลยทั้งประชาชนชาวบ้าน และก็ทหาร นะ ทหารของผม จะเอามามาที่ไหนกินเอาปลากระป๋องที่ไหนกิน เพราะว่าสินค้าทุกอย่างมันก็มาจากประเทศของท่าน ประเทศผม ประเทศผมไม่มีปัญญาทำหรอกไม่มีปัญญา ทำสินค้าเหล่านี้หรอก ทั้งอมตะชูรสตึกไตรกะปิน้ำปลานี้ ผงชูรสนี่สำคัญนะ ถ้าไม่ซื้อจากฝั่งไทย เอาเข้ามาพวกผมจะกินอะไร โดยเฉพาะทหารผู้หญิงนะ ทหารผู้หญิงเขาก็ต้องมีประจำเดือนไหม แล้วไอ้ผ้าอนามัย ก็เอามาจากฝั่งไทย ทหารผู้หญิงผม เขาจะได้ผ้าอนามัยที่ไหนใช้เวลาเขามีประจำเดือน ผู้ใต้บังคับบัญชาผมนี่ทั้งนายทหารผู้หญิงพลทหารผู้หญิงสวยๆนะ สวยนะสวยกว่าทหารไทย แล้วถ้ามันไม่มีผ้าอนามัยอ่ะ มันจะไม่เปื้อนหยดติงติงอะไรอะไร ไปหมดนี้ ไม่มีมนุษยธรรม แล้วจะให้เขาใช้อะไร ใช้กาบกล้วยวะ ใช้เปลือกแตงโมวะ หรือใช้ผ้าขี้ริ้วแล้ว ประเทศนี้ใจดำมากเลยประเทศไทยของท่านนี้ ดัดขมเมา สาเขมรไทยดัดขมเมา ใจดำมากเลย ไม่สงสารพวกผมเลย ผมก็แกล้งเอาทหารไปยอกใจดอกก็ยังไม่บุกอะไรดอก เอาไปซ้อมรบใกล้ๆชายแดนไทย ใครจะไปกล้าบุกท่านเนาะอาวุธอะไรก็สู้ท่านไม่ได้ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผม พลเอกเตียเสียหา ใครขอกราบวิงวอน ที่ซีมรัฐบาล ทหารบก อย่าปิดด่านเลยคิดว่าสงสารลูกนกลูกกาตาดำๆด้วย นะ ถ้าท่านปิดไปประมาณเจ็ดวันนี้พวกผมไม่มีอะไรจะแดกแน่นอน ทหารผู้หญิงก็คง ประจำเดือนเรี่ยราดไปทั่วป่าเลยเหม็นด้วยนะ เออสงสารเขาเถอะเห็นแก่ทหารหญิงของเราด้วย และพวกทหารเสบียงอาหารต่างๆใจกระโปงมามา มันก็เอามาจากท่าน เราก็ มาดีกันเนาะเออมาเจรจากันก็ได้ เปิดด่านให้พวกผมเถอะ ผมขอร้อง นะ เรารักกันเราไม่มีอะไรกันหรอกเราไม่ทะเลาะกันหรอก เราเป็นบ้านผีเมืองน้อง พวกผมจะไม่ดื้อแล้ว เดี๋ยวผมสั่งทหารผมกลับบ้านหมดเลย พรุ่งนี้ นะ ฝากไปถึงท่านภูมิธรรมด้วย ตอนนี้ท่านชื่อภูมิธรรมนะไม่ใช่ภูมิปัญญาธรรมนะท่านเป็นคนภูมิปัญญาสูงเออ นะเปิดด่านให้ผม ปรับทหารบอกทหารให้เปิดด่านให้ผมด้วย ผมเดือดร้อนมากเลย ฝากพี่น้องชาวไทย วิงวอนให้ทหารของท่านเปิดด่านให้พวก ทหารเขมรอย่างพวกผมด้วย มันจะแลกกองกลอง ตายกันทั้งกองทัพแน่นอน สมบังเนื้อบานถนอมผมยมหมด เนี่ยกูจะได้ปลากระป๋องที่ไหนกินหมดแล้ว เมื่อวานเหลืออยู่กระป๋องหนึ่งหมด ไปหาซื้อก็ไม่มีแล้วเขาซื้อหมดแล้ว